ลดเบาหวานคุมน้ำตาลในเลือดให้อยู่ แค่เลี่ยง ห้า อาหารเหล่านี้เบาหวานไม่ใช่แค่เรื่องของความหวานอย่างเดียวต่อไปแล้วนะครับแต่ยังเกี่ยวข้องกับอาหารที่เรากินอยู่แบบไม่รู้ตัว ซึ่งส่วนใหญ่อาหารเหล่านี้ก็จะเป็นอาหารที่แฝงน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตแปลงรูปซึ่งส่งผลให้น้ำตาลในเลือดของเราพุ่งสูงปี๊ดเลยหลังจากกินไปนานวันนานวันเข้าก็ทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินขึ้นมาโดยที่เราไม่ทันได้สังเกตหากคุณอยากลดเบาหวานและคุมน้ำตาลในเลือดให้คุณให้อยู่หมัดมาดูกันว่าอาหารห้าอย่างที่หมอจะพูดต่อไปเนี้ยคุณจะเลี่ยงมันได้ไหมหนึ่งคือผลไม้รสหวานผลไม้จริงๆแล้วมีประโยชน์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะกินอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะคือวันหนึ่งคุณไม่ควรกินเกินสองร้อยกรัมนั่นเองโดยเฉพาะผลไม้สามตัวนี้นะครับผมถ้าเลี่ยงได้พยายามเลี่ยงนะผมไปกินอย่างอื่นดีกว่าหนึ่งเลยคืออินทผลัมนะครับอินทผลัมเนี่ยลูกเล็กๆหนึ่งลูกเนี่ยมีน้ำตาลมากถึงยี่สิบกรัมเลยนะครับผมซึ่งโควต้าในการกินน้ำตาลต่อวันของเราอ่ะที่หมอเคยพูดไปแล้วคือวันละไม่เกินยี่สิบห้ากรัมเพราะฉะนั้นถ้าคุณกินอินทผลัมแค่ลูกสองลูกเนี่ยน้ำตาลในเลือดคุณต่อวันจะเกินทันทีสองคือลำไยลำไยหนึ่งกรัมมือเนี่ยครับมีน้ำตาลมากถึงประมาณยี่สิบกรัมเลยพอๆกับอินทผลัมหนึ่งลูกเลยนะครับเพราะฉะนั้นลำไยกินมากก็ไม่ดีสามคือมะม่วงสุกมะม่วงสุกที่เรากินในข้าวเหนียวมะม่วงโอ้โหถูกใจใครหลายคนแล้วใช่ไหมครับแต่รู้ไหมครับว่ามะม่วงลูกใหญ่ลูกหนึ่งเนี่ยน้ำตาลมากไปถึง สี่สิบถึงห้าสิบ กรัมเลยนะครับไม่ดีกินแค่ครึ่งลูกพอนะครับต่อวันกินเกินนี้ไม่ได้แล้วหนึ่งลูกนี่ห้ามเด็ดขาดเลยเพราะน้ำตาลจะพุ่งสูงทันทีทางเลือกลองเปลี่ยนมาเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำๆดูไม่ว่าจะเป็นแอปเปิ้ลเขียวแก้วมังกรฝรั่งหรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับผมยังพอสามารถกินปริมาณวันหนึ่งเยอะๆได้อยู่นะครับผมไม่เสี่ยงต่อภาวะน้ำตาลพุ่งหลังจากกินสองเลยคือขนมปังขาวนะครับผมเป็นอาหารที่ทำให้ร่างกายเราดูดซึมน้ำตาลเข้าเส้นเลือดได้เร็วมากๆเลยมันเทน้ำตาลเข้าร่างกายเลยครับส่งผลให้อินซูลินเราทำงานอย่างหนักมากๆเหมือนกันทางเลือกอื่นลองเปลี่ยนมากินขนมปังโฮลวีตดูนะครับสามคือน้ำอัดลมไร้น้ำตาลอันนี้หมอไม่ได้พูดถึงทุกยี่ห้อนะครับแต่ว่าในบางยี่ห้อให้ระวังพยายามดูส่วนผสมของสารให้ความหวานทดแทนดีๆนะครับถ้ามีสองตัวนี้ให้เลี่ยงเด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นตัวที่แม้จะไม่ให้พลังงานแต่มันกระตุ้นอินซูลินได้เมื่อมันกระตุ้นอินซูลินได้นั่นหมายความว่ามันทำให้เราอ้วนขึ้นได้และสองเมื่อเรากินนานๆทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินนั่นเองนั่นก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งแอสปาร์แตมสองซูคราโลสนอกจากจะเพิ่มการกระตุ้นอินซูลินแล้วนะครับการกินมากๆยังมีงานวิจัยเตือนด้วยว่าทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ซึ่งนำไปสู่สาเหตุในการเกิดภาวะสโตรกหรือหลอดเลือดสมองอุดตันนั่นเองต้องระวังดีๆนะครับทางเลือกที่ดีลองให้กินชาสมุนไพรนะครับหรือกินกาแฟดำดูนะครับแบบที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับสี่เลยคือผลไม้อบแห้งตัวนี้นี่ตัวดีเลยมีน้ำตาลมากกว่าพวกผลไม้ทั่วไปอ่ะถึงสองเท่าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกลูกเกดอบแห้งนะครับแคนเทอร์เบอรี่อบแห้งนะครับหรือเบอร์รี่อบแห้งโอ้โหน้ำตาลสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังนะครับพวกเบอร์รี่พวกผลไม้อบแห้งเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงทางเลือกนะครับกินผลไม้สดดีกว่านะครับผมมีไฟเบอร์สูงทำให้อิ่มง่ายนะครับหรือกินถั่วเปลือกแข็งนะครับอย่างเช่นพวกแมคคาเดเมียอัลมอนด์นะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์เหล่านี้นะครับห้าเลยคืออาหารประเภทเส้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่พาสต้าเส้นสปาเกตตี้พวกเหล่านี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มแป้งขัดสีเหมือนกันนะครับผมทำให้น้ำตาลในเลือดของเราพุ่งสูงได้เร็วไม่แพ้ข้าวขาวหรือขนมปังสีขาวเลยเพราะฉะนั้นใครชอบกินเหล่านี้ลดปริมาณลงดูนะครับผมทางเลือกสุขภาพที่ดีนะครับผมแนะนำลองกินพวกวุ้นเส้นนะครับผมหรือพวกเส้นบุกนะครับจะมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำกว่านะครับผมการเลี่ยงอาหารเหล่านี้นะครับไม่ได้แค่ช่วยลดเบาหวานนะครับ ยังช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเราให้ไม่สูงมากนะครับหลังจากการกินมื้ออาหาร ซึ่งถ้าน้ำตาลเราไม่ขึ้นสูง เราก็จะอิ่มได้นานขึ้น เราก็จะไม่ง่วงหลังกินมื้ออาหาร ที่สำคัญเลยพอน้ำตาลไม่ขึ้น อินซูลินไม่หลั่งออกมาเยอะ ร่างกายของเราก็จะไม่มีการเก็บน้ำตาลส่วนเกินเหล่านี้เข้ามาเป็นไขมันในหน้าท้องของเรา ที่สำคัญเลยมันช่วยลดการเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า glycation ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่หมอเตือนมาตลอดนะครับว่ามันคือสาเหตุของการแก่ในร่างกายของเรา เพราะมันทำให้คอลลาเจนอิลาสตินในผิวเราเหี่ยวเสื่อมสภาพลง เพราะฉะนั้นถ้าอยากสุขภาพดีดูอ่อนเยาว์มาช่วยกันเลี่ยง ห้า อาหารที่หมอพูดมาต่อไปนี้นะครับผมแล้วอย่าลืมติดตามเพจหมอโอ ดี อาร์ โอ ด้วยนะครับผม